สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ
สวัสดีครับ เลเดินเข้าป่านะครับ
วันนี้นะครับผมกับเพื่อนแดงนะครับ ก็จะพาพี่ๆเนี่ยมานอนบ้านกระสือนะครับนะเห็นคนอื่นก็มาก็เป็นบ้านคนเล่นของนะครับ แต่เรามากันเนี่ยเราเจอกระสือกันนะครับ เลยเรียกเป็นบ้านกระสือนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในทางเข้าของบ้านกระสือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประกอบอาหารกินกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบอาหารกินกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันเลยครับ
ครับผม
เก็บฟืนก่อน
โอเคครับพี่เบี้ยนด้วยครับตอนนี้ก็ผมแล้วก็เพื่อนเบสก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ
ใช่
นี่ก็จะเป็นน่องไก่นะครับ
แล้วก็จะมี
สายบ้านๆสเต็กฝรั่ง
เย่ แล้วก็จะมีไข่ทอดนะครับพี่ๆ
แล้วก็ข้างหน้านู่นนะครับโลกระสืออยู่ข้างหน้านู่นเดี๋ยวคืนนี้เราไปล่ากันเดี๋ยว ขอเติมเต็มท้องกัน
ใช่แล้วก็
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยครับผม มา
มามามา อืม โอ้อร่อย อะไรวะ
อืม
อืม อืม
แซ่บครับ
อืม
พี่เพื่อนครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมแล้วก็เพื่อนเบนนะครับกินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปยังบ้านกระสือแล้วนะ หรือว่าบ้านคนเล่นของนั่นเอง
ทางไหนวะ มือแล้วเนี่ย
เบส ผมเดินให้ถูกทางด้วย อะไร
ตรงไหนอ่ะมานี่มานี่ตรงนี้
อันนี้เหรอ
เออ
เป็นทางคนเดินเข้าบ้านนี้ยังหล่อเลยเพื่อน อันนี้เรามากันอีกทางนึงนะพี่นะ
นี่นะ
นะ ทางบอกว่าเนี่ยเพื่อน เอ้า
ถูกดิ
หลอนได้ใจอะเพื่อน บรรยากาศโคตรวังเวงเลย
ใช่ นี่ไงถึงละ อุ้ยตกใจเลยนก เนี่ย
ได้
อย่างเลยเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไม่เจอเหรอเนี่ย
ไหน ไม่ใช่
นี่ไงเนี่ย
นี่เหรอ โอ้โหดูดิ ตอนมืดนี่นกเชื่องเชื่อง
ใช่
จับได้ป่ะ
จะจับแล้วจับได้แล้วจับ
จับเล่นอ่ะ
บินละ
มีจ่อนั่น
ไปเถอะช่างมันเถอะ ให้มันหาที่นอนไป
ลองส่องใต้ล่างเลยนะเดี๋ยวเจองูเจออะไรขึ้นมา
ใช่เราต้องระวังงูด้วยนะ ตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าแล้วนะครับมืดไวมากเลยก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะ
มีคนทำเรือ
โอ้ นี่นะพี่ๆรอบที่แล้วผมมากับเจนชายนะเจอตรงนี้เลยนะครับ
วันนั้นน่ะเห็นกระสือเนี่ยกลับ มาตรงเนี้ยกลับมาเข้าร่างผมว่า
ใช่
เขาน่าจะทิ้งร่างไว้แถวเนี้ยแหละ
แต่เรามองไม่เห็นหรอกนะมันอาจจะ
ใช่ มันอาจจะบัง
พรางตาเราก็ได้นะครับ
ใช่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 เห็นวันนั้นเข้ามาทางเนี้ย เป็นลวดอะไร
อ่า
อ๋อ มาโยนนี่
เออ
นี่นะ
เราจะผูกเปลตรงไหนดีเพื่อน
ถ้าพูดถึงก็ผูกนี้ได้นะเสานี่มึงเสานี่กับเสานี่เดี๋ยว ข้างล่างก็เสาเสานี่ก็เสา
โอเค
ลองผูกดูไหมล่ะเดี๋ยวผมลองผูกดูนะพี่ตั้งกล้องผูกไปนอนตรงนี้กันเลยแล้วก็เราจะเดินสำรวจกันเนาะ
อืม อืม
พี่ เดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนผูกเปเลยนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาผูกเปลเลยนะครับ แดง เมื่อกี้ได้เสียงอะไรนะ
ได้ยินดิ อยู่ข้างล่าง
ได้ยิน2 รอบแล้วนะ
นั่นดิ เร็วๆเพื่อนรีบผูกเปล ตอนนี้นะพี่ๆผมก็นั่นแหละ ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็นั่งรอเพื่อนเบสนะครับเพื่อนเบสก็ล้ำอยู่นะครับ รอเขา รีบทำให้เสร็จแล้วครับ
มาให้ลำแป๊บเดียวเลยนะ
เออ แค่แซวเอง
ฮะ
แค่แซวเอง
ครับผม
แล้วก็มึงรีบหยิบกล้องเองเลยแล้วก็รีบหยิบกล้องแล้วก็รีบไปเลย
โอเคไปได้ไหม
เพราะว่าได้ยินเสียงข้างล่างไง
เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงจากข้างล่างนะ ระวังนะ
ได้ไงเด็ก
ลมแรงจริง นี่อะไรวะเนี่ย เห็นนานแล้วนะพี่
มันยังงูเยอะมากบอกเนี่ย
อุ๊ย ระวังดีๆนะ
เฮ้ยเลือดคราบเลือดอะไรเนี่ยเพื่อน หรือว่าคราบอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ หรือว่าเลือดวะ
มันไม่ใช่เลือดนะ
นี่ก็เหมือนกันเจอปะ
มันคราบอะไรเนี่ย จะเป็น
เฮ้ย ใจเย็นพี่ มดเต็มเลย
เอ้ยอะไรนะ ระวังระวังระวัง โอ้โห
มดกัดวะ ไปครับ อุ้ย
โหแบบ
ลูก
จันทร์เต็มดวงสดใสสวยงามมาก
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
สว่างเลยดูดิ
สว่างแต่ถ้าไม่มีไฟฉายก็มองไม่เห็นนะ
โอ้มดเต็มเลยนะ ไงดีแดง มา ตามมา
เป็นจังไหนเพื่อน เสียวงู ยกขาขึ้นมาทำไง ทำใจดิ
ทำไมอ่ะทำใจดีเหรอ
แล้วไงอ่ะ
เอาไงอ่ะเอาไม่ใช่ละ ตลกเฉย มดเมื่อกี้เต็มเลยนะข้างหลังต้องเอาใบกล้อนมาแล้วแหละ
เอาเถอะ แล้วแต่เอาความสบายสะดวกสบายใจของเองเลยเพื่อน
เนี่ย ของเบสคนเดินป่า
ไอ้เบส
อะไร
เสียงร้องมันมาอีกแล้ว
ดีๆหรือว่าหูฟาดเปล่า
ไม่ได้ฟาด
นะพี่ มดเต็มเลยนะครับ กัดขาผมเนี่ย ถ้ามันตัวใหญ่นี้ผมก็จะกัดคืนนะ แต่เป็นตัวเล็ก <laughs> ไหนไปดูที่แสงเมื่อกี้ดิเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน โหพี่ๆเอ้ยผมต้องกดแล้วก็ถ่ายใหม่เลย โอ้พื้นที่เต็ม เอาเพื่อน ดูบรรยากาศโคตรหลอนอะ
ก็มีลมด้วยนะ
แล้วดูดิ
นี่นะพี่
คือประเด็นบ้านหลังนี้ปลูกอยู่ใจกลางป่า
โหดูพระจันทร์ดิสว่างมาก
ไฟมันแม่งกูชอบอ่ะเพื่อน
<laughs>
เอาไง สว่างเกินผีไม่กล้ามาเจอแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ส่องให้ผีกระจายไปเลยใช่
เอาจังไดเนี่ยเอาจังได
เอาจึงได้แล้วก็น้องฮัก เอาเข้าไปสมอง
อย่าเล่นเยอะ มาคนเดียวมึงกล้าเล่นแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้มากับเพื่อนเนี่ยมากันสองคนเนี่ยอุ่นใจหน่อยนะครับพี่ ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่กล้าเข้า
เฮ้ย บรรยากาศพาหลอนทุกคน เสียงอะไรร้องเนี่ย มาอีกแล้วเพื่อน
นะ
เฮ้ยพี่ๆนะเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆดูกันนะ บ้านหลังเนี้ยระยะไกล ดูดิ ติดอยู่ตรงกลางป่าเลยนะพี่นะ ดูดิเบียดส่องไปดูดิ ดูดิโหยังหล่อนะ แล้ว เดี๋ยวเสียงมันมาอีกแล้วเพื่อนแล้วแสงอะไรวะ
อุ้ย
เจอหรือเปล่าเจอ
ไปไหนแล้ว ปิดไฟดูลองปิดไฟดิ
กูว่าแม่งออกไปหาอะไรกินแล้วก็กลับมาแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าดึกแล้วนะ
โอ้พี่เจอไหมนู่นน่ะ
ตามไปตามไป ผมเปิดแฟลชอยู่พี่ผมเปิดแฟลชอยู่ ไม่เจอมัน
ไปไหนแล้ววะ
มันกลับเข้าหัวมันกลับเข้าหัวมันแล้ว
เฮ้ยใครวะ
ไอเบสเปิดไฟฉายส่องดิ
อุ้ย
ไอเบสเปิดไฟส่อง
มันวิ่งไปนู่นแล้วนะพี่
ไม่อยากให้เราเห็นหน้ามันไง ส่อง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 มันหนีแล้วมันไม่อยากให้เราเห็นหน้ามัน
ป้าครับ
มันกลับเข้าหัวมันพอดีเลยนั่นน่ะเป็นคนแก่พี่ เป็นคนแก่ เห็นเปล่าเดี๋ยว
ระวังระวัง
เป็นคนแก่ตามไปดิ
ให้ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้วิ่งเข้าไปในป่าแล้วนะพี่
นับดิ มันกลับเข้ามาร่างมันพอดีเลยพี่เอ้ยเมื่อกี้ มันอิ่มแล้วไงประเด็น
ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เนี่ยกูเจอมันวิ่งมาตรงนี้นะ เมื่อกี้นะครับผมเจอมันวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับพี่ๆ เหมือนมันวิ่งหนีเรานะเมื่อกี้เนี่ย
เออดิ มันจะหนีทำไมอ่ะ
มันไม่อยากให้เรารู้เปล่า ว่าใบหน้ามันเป็นยังไงเป็นใครนะ
ถ้าเรารู้ก็อยู่ยากไง เราอยู่ยากไง วิ่งเราใหญ่วิ่งหนีเราใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหมาแบบโคตรตรงจังหวะพี่ คือมันกลับเข้าร่างมันพอดีเลย
อืม เสียงอะไรนู่นวะ
ไวเหลือเกินพี่ โคตรไวเลยนะครับผม นะไวมากจริง โคตรไวเลยเพื่อน เดี๋ยว เดินก็ชะลอชะลอหน่อยนะอย่ารีบเดิน
มาเร็วเพื่อน
มาเลยเพื่อนมึงอะไปเดินมาก่อนเลยเพื่อน
ฮะ
ยังได้ยินเสียงเดินอยู่
ได้ยินที่ไหน
นี่หน่อยนี่หน่อยฝั่งนู้นฝั่งนู้น ได้ยินเสียงเดินอยู่แถวๆนี้แหละ
ไหน ข้างในนี้ก็เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะ รกมาก ฮะ
ได้ยินเสียงเดินป่ะ
น่ะ
ไหนเอ่ยพี่ ผมก็แต่เอะใจอยู่ตอนผมกำลังจะเดินเข้าบ้านมันมีเสียงฝีเท้า
อืม
ย่องจ๊อบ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 อยู่ตรงนั้นนะ ผมว่าแม่ง แกน่าจะว้าไปอยู่บ้านแล้วมั้งนะ เว้ยไงเพื่อน
มันวาร์ปได้เหรอ
ไม่รู้ดิแล้วถ้าเป็นคน
กระสือ
ธรรมดาแล้วอะไรจะไวขนาดเนี้ย มีแสงอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้ตรงลำคอเหรอ
เออนะ
เหมือนกำลังจะกลับมาเข้าร่างตัวเองอะ
นะสว่างนะเนี่ยพี่3 ทุ่มแล้วนะ ใช่ปะกี่ทุ่มละ
ดูนาฬิกา 4 ทุ่มแล้วไอ้บ้า
4 ทุ่มแล้วเหรอ
เออ
4 ทุ่มแต่พระจันทร์เนี่ยยังสว่างอยู่เลย
พระจันทร์เต็มดวงต่อให้มึง5 ทุ่มมันก็เต็มดวงมันก็สว่างอย่างเงี้ยแหละ เอาไง
ไปเรากลับกัน เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมไหม ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมดีกว่าไป
ดูดิ พี่ดูดิบ้านแบบ ปลูกได้ไงปลูก กลางป่าอย่างเงี้ย ดูดิ ไม่มีบ้านผู้คนเลยนะ แล้วบรรยากาศเงียบเหงามากเลย เดี๋ยวนะ ส่องใต้ล่างไว้นะบางทีอ่ะ พวกงูมันเยอะ
แบบ
ทีอะนะ เราบอก
ตามบ้านล้างนะงูเยอะนะพี่
ตะปูนะ
โอ้โหลมนี่คือแบบ
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นแสงที่
แสงอะไรนะ
บนบ้านบนบ้าน
หุย เบาเบาอะไรวะ พี่เจอไหม ไปเลยแดงจะถ่ายทุกคนดูแบบชัดๆไปเลยนะ
เฮ้ย ไอเบสมึงส่องไปเต็มๆดิ เดี๋ยวแป๊บนึง
หุย
ยังไม่เห็นอะไรเลย นี่ไง เฮ้ย
มันหัวเราะ
เอ้ยเบส แสงแม่งอยู่ตรงปากด้วยไง อยู่ตรงลำคอมันอะ
พี่
โอ้ย
เอาไงแดง
ตรงไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
เจอเขาจังๆเลยนะรอบนี้พี่
ดูดิพี่มันนั่งห้อยขาอย่างเงี้ย เอาไงเจอ เอาไงอยู่ๆมันกระโดดกัดคอทำไงเพื่อน
มันมองนะแดง เบา
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
ให้เมื่อกี้เกือบตก
อย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งบอกแค่นั้นแหละ
ขึ้นไปดูดิ โหพี่ๆเจอไหมชัดมาก
ป้องกันตัวไว้ก่อนยังไงอะ
ขึ้นไปเร็ว
ชัดที่สุดเท่าที่เคยเจอแล้วเอาตรง
เห็นเป็นตัวเป็นตัวเลยนะ
ยังไม่ทันรอตอนมืดเลยตอนผูกเปลเลยเพื่อน บอกตรงไม่กล้านอนแล้ว
กลัวว่าตอนคืนเนี่ยมันมาทำร้ายเรานะ
เออดิมันเป็นรูปร่างคนเลยแหละเมื่อกี้
โอ้ ที่แรกก็จะนอนนะพี่ๆเจอแบบนี้ที กลัวว่า แบบเราหลับไปเนี่ยมันจะมาทำร้ายเรานะ
ตายแน่งานเนี้ย
โหสยองมากเลยเมื่อกี้
แน่แน่ มันน่ะ
เฮ้ย
เสียงเดินมันมาแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวดิ เฮ้ย
อะไร ผมจะหวดมันด้วยนี่แหละไม้นี่แหละ จะหวดให้ไส้แตกเลย
เอาแบบให้ไส้ทะลักไปเลยไหม มา
ว้าว จะหวดให้ไส้แตกเลย
กล้าน้อยบอกว่าเพื่อน
เมื่อกี้มันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
โหนั่งมองเราแบบ
อะไรครับเนี่ย
สายตาแบบ แค้นอาฆาตมาก
อาฆาตแค้น อาฆาตแค้น
นั่นแหละ
แล้วคอแบบ มีแสงแดงๆอยู่ตรงคอ เดี๋ยวระวังตัวนะเพื่อน ระวังตัวระวังตัว
เมื่อกี้เจอไหมเหมือนได้ยินเสียงหัวล้อ
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
แม่นมาก
มันขู่มันไงให้มันหนีไป
ใช่
ไม่ได้จะตั้งใจโยนมันหรอก เราเจอตัวมันแล้วพี่
ชัดเจนเลยนะรอบนี้
แต่หน้ามันยังไม่ให้เราเห็นพอ แบบยังไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเพราะมันเอาเส้นผมมันปิดไง ใช่ไหมอ่ะ ถ้าเห็นกันอ่ะ
เฮ้ย เอาไงดีวะ
เฮ้ยมึงเก็บไปเถอะ เก็บไปก่อน กูไม่นอนนี่ละเดี๋ยวพี่นะครับผมต้องขออภัยนะ ไว้ผมเนี่ยพร้อมจริงๆผมจะมานอน
คือแบบ
อาวุธไม่ได้เตรียมกันมาเลย
มีดมุงมีดหมออะไรไม่ได้เอามาด้วยนะ
ธรรมดาที่เห็นแค่แสงเนี่ย ไปหากินกงกินไก่แล้วก็หายไปอ่ะแต่รอบนี้มันไม่ใช่แล้วไง เป็นรูปเป็นร่างยายเลยอ่ะ แล้วเสียงอะไรวิ่งวะเพื่อน
เร็วๆขอแป๊บนึง
เฮ้ย
แป๊บพี่แดงระวัง เดี๋ยววางกล้องก่อน
เดี๋ยวพี่ไปกดโดนปุ่มนั้นเฉยเลย แต่หายเยอะมากแล้วมั้ง
เก็บของก่อนแล้ว ไม่กล้านอนแล้วนะเจอแบบนี้อ่ะ เพื่อน เก็บใส่เข้ากระเป๋าแล้วเพื่อน
เอาไงมันจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกตอนเรารู้ตัวไงกลัวตอนนอนนะดิ
เออ
ตอนนอนเรานอนเผลอหลับขึ้นมาล่ะ ทำไงล่ะ ไว้เราพร้อมกันจริงๆดีกว่าถ้ามันจะมาเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยพี่ ไว้เราพร้อมกันจริงๆดีกว่าเนาะ
เออ
ถ้าจะมาเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยเอาจริง
ต้องพกมีดหมอมาแล้วแบบเนี้ย
มีดหมอหนาม ติดไว้เลยอย่างเงี้ย
เขาสารเสกต้องการไหม
ไม่เอาอะ หนามอะมันกลัว ไอ้พวกเนี้ย
ใช่พวกกระสือเนี่ยมันกลัวหนามนะพี่ๆแบบต้นพุทราอะไรพวกเนี้ย
พวก
อะไรที่มันเป็นหนามอ่ะ
ไผ่ อะไรพวกเนี้ยนะ แต่ไอ้ที่เนี้ย มันเป็นตัวเป็นตนแล้วไง
ถ้าเรามานอนนี่
มันเลยไม่กลัวแต่ตอนมันแบบมันอาจจะกลัวแบบ อ่ะอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แบบขนาดตอนเป็นไส้เป็นอะไรนะเพราะว่าป่าที่นี่มันไม่ใช่ป่าแบบ
เฮ้ย
มีหนามมีอะไรเลยพี่มันเป็นแค่ใบนะพี่ดูดีๆดิ
ใช่ ใบต้นเสือหมอบอะไรพวกเนี้ย
ต้นแบบไผ่แบบไผ่ไม่ใช่ไผ่หนามนะพี่นะ
เอาไงดีเพื่อน
ลงไปดีกว่า
มาทางนี้
ไปเถอะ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  เอา เอาเจ้ารีบเถอะ ไม่ต้องมาแล้ว พี่เจ๋ง
มาเร็ว เร็ว เฮ้ย เป็นไรเพื่อน รอบนี้คือผมกับเพื่อนแดงไม่กล้านอนนะพี่ๆ กลัวว่าเรานอนเนี่ยมันจะมาทำร้ายนะครับ รอบหน้าเนี่ยต้องมา ใหม่นะพี่ เป็นไรเพื่อน มา
โทษนะพี่ มือถือผมเนี่ยเก็บพื้นที่ได้นอนหรือเปล่า
หายไปแล้ว
ไปเถอะ
โอเค แต่ว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
กลับแล้วเลย
สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับพี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ โอเคไป